พูดถึงโปรเจกต์ในวันนี้หน่อยค่ะมิก
พูดถึงงานในวันนี้หนะครับมันเป็น
เอามิกก่อนละกัน
หรือหรือว่าพัดก็ได้อ่ะ
คุณพัดค่ะให้คุณพัดพูด
โอเค เอ่อจริง ๆ วันนี้เป็น โปรเจกต์เหมือน Grand Opening ครับสองบริษัทใหม่ในเครือของพี่จี๊บนะครับเอ่อบริษัทแรกก็คือเป็นบริษัทของพัดที่พัดเป็นคนดูแลนะครับ เป็นเอ่อ community ใหม่ที่จะทำสื่อออนไลน์ให้กับศิลปินในเครือ LOVEiS นะครับ ก็จะมีการเปิดช่องการผลิตรายการ แล้วก็รับผลิตรายการเป็น production house ด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ด้วยในส่วนของฉัน
อะไรจ้ะ
และแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ พี่มิก
มียังไงฮะ
เชิญค่ะ
เรามีส่วนร่วมยังไง
เธอเล่าของเธอสิ
อะไรคะ คือก็
เราพูดเลยดีกว่า
เราเราพูดเราไม่ได้รู้เยอะไงเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราพูดไปเรื่อย
อ้าวแต่เราเป็นผู้บริหาร
เดี๋ยวช่วยเสริมเดี๋ยวช่วยเสริมเดี๋ยวช่วย
อะไรนะ
วันนี้เราเป็นซี
เสริม
อี โอ เป็นผู้บริหารเราต้อง
เอ
ค่ะ
อ
นำเสนอแผนโปรเจกต์
อาจจะไม่เหมือนก็คือค่ายนี้ก็เปิดขึ้นภายใต้มิกนะคะแล้วก็พี่
พี่จี
พี่จี๊บก็แบบว่าร่วมทำด้วยกันแล้วก็น่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะคะในวงการเพลง
บ
อ่า
มากขึ้น
อะไรที่ยอมใจอ่อนมาเปิดค่ายเป็นตัวเป็นตน
ตังเขาถึง
บางทีความจริงก็ไม่ต้องบอกก็ได้
เขาเขามาจีบเขามาจีบ
ใช่
เขามาจีบ
มิกยังไง
คือทุนเขาใหญ่อะไรนะคะ
เออ
มาจีบเรายังไงเขามาจีบเรายัง
เขาใหญ่
คือต้องบอกว่าอ่ะเราก็มีเวียนไปหลายแวะเวียนหลายค่ายแต่พูดตามตรงว่าค่ายนี้นะแค่ตรงที่นั่งประชุมกันอ่ะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ไง
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาเราก็แบบว่าอ้าว
สมองแล่น
มันชนะใจ
ที่เนี้ยแหละที่สำหรับเรา
อ่า
คือมี service ที่ดี
สวิตที่ดีมีขนมมีอะไรให้กินตลอดเวลา
อ่า
แล้วศิลปินของเราอ่ะจะไม่อดด้วย
อ่า
อ่า
เขาเป็นห่วงเหรอ
เออเบอร์แรกคือใครครับเบอร์แรก
ใช่ อันนี้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ค่ะ
เขาไม่ยอมให้เป็นเบอร์แรก
เพราะว่าเบอร์แรกเดี๋ยวหาต่อไปเรื่อยๆคือเดี๋ยวเราจะเปิดออดิชั่นต่างๆเพื่อให้เด็กแย่งกันเพื่อเป็นเบอร์หนึ่ง
อ่า
แต่เนี่ยเขา standby ศูนย์จุดห้าเขาอยู่แล้ว
อ่า
จริงๆพอคุยกับพี่จิ๊บแล้วเราเขานำเสนอยังไงบ้างหรือเขาต้องการอะไรบ้าง
อย่างมิก
ไม่ไปถึงก็ไปอวดเขาอย่างเดียว
อ่า
ว่าเรามีของดียังไง
ใช่สัก ใช่ศักยภาพ
โอ้โห
คือไปถึงตอนแรกพี่จิ๊บก็น่าจะไม่ได้รู้จักเราตอนแรกเพลงเรายังไม่ได้ออกด้วยแล้วเราก็ถ้าบอกเขาว่า
อ่า
เดี๋ยวคอยดูนะคะเดี๋ยวเพลงหนูดัง
อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่จะมาง้อหนู
อ่า
ฉันอยู่ใน moment นั้น
แล้วก็จริง
เรามีความมั่นใจอย่างนั้นเลย
ไม่พูดไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าเราอยากให้เขาชวนมาอีกเพื่อเราจะได้ดื่ม
อ่า
drink อะไรแบบว่า
อ่าอ่า
ในนั้นเลยอะ
อ๋อก็คือกินฟรีอย่างนี้เหรอหรือว่าไง
ใช่แล้วโชคดีที่เพลงมันดังไงคะ
อ๋อ
ไม่งั้นเขาก็ไม่โทรมาหรอกค่ะ
ไม่แล้วตอนเขาโทรมาเขาว่าไงบ้าง
เขาไม่ได้โทรหาหนูเขาโทรหาผู้จัดการกับ
เออ
กับคุยกับทางฝั่งพัดด้วย
ให้ดีลให้
ใช่ใช่ครับทางทางเขาก็พูดว่าถ้าเพลงหนูดังแล้วพี่ไม่รีบเซ็นอ่ะ <laughs> ไม่ทันแล้วนะคะ
โอ้โห
เอออ่ะถ้าใน part ของเป็นผู้บริหารเรามันจะต้องวางแผนยังไงบ้างสำหรับค่ายเรา
อ่ะแล้ววันนี้เนี่ย เออใช่
มีคนวางให้ค่ะ
จริงๆเรามี concept หรือแบบ policy ของค่ายไหมว่าอยากเป็นแบบไหนยังไงเถอะ
จริงๆหนูมองภาพรวมเป็นแบบหลายๆแบบเลยนะ อะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะ
อ่ะอ่ะ concept หรือหรือ policy ของเราเป็น
คือ concept หนูจริงๆหนูก็พยายามมองหาศิลปินหลายๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จำเป็นจะพูดกันตามตรงว่าบางทีอาจจะแบบ ไม่ได้จำเป็นต้องหน้าตาดีมากแต่ก็ต้องมีเพราะว่าค่ายก็ต้องหาเงิน
ให้เกียรติศูนย์จุดห้าด้วย
ใช่เพราะ คือมันต้องมีความตัวแม่ เซ็กซี่สวยน่ารักอร่อยกลมกล่อมอยู่ในคนเดียว
อ่า
จะยากอ่ะ ไม่มีใครมาเบอร์หนึ่งได้หรอก
แล้วหลักเกณฑ์ล่ะคะหลักเกณฑ์ในการแบบว่าคัดคนที่จะเข้ามาอยู่ในค่ายเรา
คัดเลือกเข้ามาอยู่ใน
เราก็มองหลายอย่าง เพราะว่าจริงๆเราแอบ
ออดิชั่นไปแล้ว
เปิดออดิชั่นไปแล้ว เราก็มองเรื่องแบบเสน่ห์ charisma หรือแบบบางอย่างของน้องด้วย จริง ๆ ก็หลักๆด้วยก็เรื่องดวง เพราะมีคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเราบอกว่าเดี๋ยวเอาดวงไปดูก่อนว่า match กับเราไหมก็จะมีเรื่องมูมาเกี่ยวด้วย
อ๋อต้องดู
อ๋อแสดงว่าใครจะสมัครเป็นศิลปินต้องเอาดวงไปดูก่อน
มีคนเข้าตาบ้างยัง
ใช่ค่ะ อาจจะต้องอาบน้ำมนต์หรือว่าเลิกดูฤกษ์ดูยามในการเข้ามา
อ่า
cast
อ่า
ถ้าถูกใจมากๆแต่ดวงไม่ถึงก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
คือหลักๆเน้นดวงแข็งปะ
เออ ดวงแข็งที่ทำงานกับพวกเรา
ดวงไม่ดวงแข็งหรือจิตแข็ง
จิตด้วย
จิตแข็งด้วย
อ่าแล้วทำไมเราถึงไม่ให้เขาเป็นเบอร์แรกอ่ะ
เขาไม่ไปรับงานแล้วหนูจะเอาเงินจากไหนเข้าค่ายอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็ต้องดึงไว้ก่อน
ใช่
คือถ้าเบอร์หนึ่งเนี่ย เบอร์หนึ่งของค่ายแต่ละค่ายเนี่ย คือตัวทำเงินเลยนะคะ
ใช่
คือตู้มตู้มค่ายรวยเอารวยเอาอันนี้
แต่เราคือตัวใช้เงิน
ตัวใช้เงิน
ให้ balance
อ่าแต่ว่าเราก็ยอมรับใน
นี่ไงเบอร์หนึ่งของ
ศูนย์จุดห้า ของเรา
ใช่
อ่า
เพราะว่า
นี่ไงเบอร์หนึ่งของ
ได้ดันได้ไหม
หนูศูนย์จุดหนึ่งค่ะ
ย่อลงไปอีก
หนูยังไม่ถึง ศูนย์จุดห้า เลย
เออ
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 อย่างนี้ล่ะครับอันนี้มาในฐานะอะไร influ หรือ ศิลปิน
โนโนเป็นตัวอะไรตัวอะไร
รายการที่ดังที่สุด รายการที่ดังที่สุดของพี่พันธ์
เป็นดีอะไร
หนูเป็นตัวว่าดีแม่ค่ะ
อ่าตัวว่าดีแม่
เพราะว่าแม่มิก็คือ ตัวแม่ดีว่า
เออ
อ่าอ่ะในส่วนของพัทนั้นบ้างดีกว่าพัทกับน้องพีคมันมีโปรเจกต์อะไรยังไง
ครับ ก็คือจริงๆ บริษัทมาซี่ครับเราผลิตรายการให้ priority ให้กับศิลปินในค่าย Love Is ก่อนแล้วก็พี่พีคเป็นศิลปินคนแรกของค่าย
อ่าฮะ
ที่เราดึงมาผลิตช่องให้
อ่า
แล้วก็รายการแรกให้ครับ ชื่อว่า
Sing My Sis
สิ่งไม่ซิส
อ่
ค่ะ
ซึ่งคอนเซปต์รายการแล้วก็คอนเซปต์ทั้งหมดอะมาจากตัวพี่พีคเอง
า
ใช่พอเขามาคุยแล้วก็คุยกับพี่จีบแล้วก็เริ่มผลิตเลย ทันทีอ่ะเล่าให้เขาฟังซีรายการเราอะ
รู้เรื่องยัง
อ่ะ
รู้เรื่อง รู้เรื่องคือเป็นรายการที่หนูอยากทำมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาเดบิวต์เป็นเป็นศิลปิน
นักร้อง
อ่ะ take สองอ่ะ take สอง
ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่ง
take สองอ่ะก่อนที่จะไปดีบุ๊ก
ก่อนที่จะมามาทำเพลงมาออกซิงเกิลนะคะ
เดบิวต์
หนูก็อยากทำรายการนี้ แต่พอตอนทำเพลงไปเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำจนเราได้เจอมาซี่อะค่ะแล้วพอคุยกับสิทธาแล้วรู้สึกว่าเนี่ยหนูมีทีมที่จะทำให้แล้วอะไรเงี้ยเราหนูไม่อยากทำแบบว่าทำไปแล้วก็ มันง่อยหรือมันแบบทำแล้วมันแบบไปไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะเราเราไม่มีความแบบ ประสบการณ์เรื่อง YouTube เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมาเจอสิทธันสิทธันก็เลยอ่ะมารวมทีมกันมาทำด้วยกัน
แต่กระแสของรายการเราก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากๆเลยสำหรับในการเลือกเพลงที่หลายคนคิดว่า มันจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอพีคบางเพลงมันดูพยายามมาก
มีหลายคลิปเลย
คือหลายเพลงที่ร้องยากแล้วนักร้อง ตามร้านนึกออกปะที่เขาต้องโชว์อ่ะ
อ่า
อ่าอ่า
คือผ่านไปได้เลยเพราะเพลงนี้ยากมากแต่ไม่เกินขนาดของซิด
แต่พีค ใช่
ซิดทำให้มันแบบดูง่ายไปหมด
คือทุกวันนี้หนูไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าต้องรอโคฟเพลง
อ่า
มันเยอะมากก็ต้องจำเนื้อจำทำนอง แล้วด้วย
เออ
skill เราก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ เราต้องใช้ความพยายามสูง
ค่ะ
อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้คือตั้งใจมากๆนะคะตั้งใจมาก
อ่า แต่แต่คนก็เอ็นดู
ปีนี้เลื่อนแน่เป็น ศูนย์จุดสอง
ๆอ๋อ
จาก ศูนย์จุดหนึ่ง ขึ้นมา ศูนย์จุดสองแล้ว
ก็ยังดีนะ
ซึ่งเขาตั้งใจมากนะครับเวลาถ่ายซิงไมซิครั้งนึงเนี่ยจะถ่ายประมาณ
เออใช่
สองถึงสาม เทป
เออ
แล้วก็อัดเพลงแยกอีกประมาณ หก เพลง เขาใช้เวลาในการเตรียมเพลงทั้งหมดอะค่ะสามวันเพื่อท่องเนื้อ แล้วมาถ่ายแล้วก็พักอีกวันหนึ่งคือ
เออ
week หนึ่งไม่ต้องทำอะไรแล้วอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่หนูก็เลยทุ่มเทกับรายการ
เออ
ใช
Sing My Sis มากฝากด้วย
่คืองานที่ หลายๆโปรเจกต์ไปนั่นคืองานที่โคตรมีคุณภาพ
อ่าแล้วแขกรับเชิญที่เราเลือกมานั่งกับเราก็ไม่ธรรมดาน้องพีค
ใช่ค่ะก็
แต่ละคน
มีโอกาสได้เจอศิลปินรุ่นพี่เยอะเริ่มเยอะแล้วค่ะ ก็ดีใจที่เขาก็แบบมีบางคนอยากมาออกด้วยแม่มิกก็มาแล้วเหลือเออค่ะที่มา
อ่า
อ่ะพี่เอิร์ธมีคิวไหมครับให้ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดห้า
คือพี่พีคทำงานทุกวันแต่ว่าหนูทำงานวันเดียว
มันเลยยังไม่ match
ยังไม่ match กันใช่
มันไม่ match กัน
มันก็เลยไม่ได้ตรงสักที
ใช่
เหรอ
เออ
น่าจะคิวปีหน้า
โอ้หนักใจ หนักใจแทนพี่จิ๊บหมดแล้ว
เอาภาษาเรามีโปรเจกต์อะไรเสริมขึ้นมาไหมหลังจากที่เปิดใหญ่โตแล้ว
อ่ะแต่แต่
ในมาซี่ก่อนนะครับมาซี่ปีนี้เออเราผลิตรายการไปทั้งหมด
อ่ะ
สามสี่ รายการแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่ๆจะได้ดู teaser รายการใหม่ของปีนี้อีก สอง รายการใหญ่นะครับ แล้วก็ในส่วนของการรับผลิตในส่วนของ part เอ่อ production house เรามีไปรับผลิตให้กับ The Styler ของพี่แอนเพิ่มมาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ผลิตให้กับศิลปินคนอื่นๆ เพิ่มขึ้นปีนี้ก็เดี๋ยวจะมี ศิลปินในค่ายอีก สามสี่ คนที่ต่อคิวมาให้เราผลิตรายการแล้วก็ช่องให้
อย่างในส่วนของรายการใหม่อะค่ะมันมันยังเป็นแนวที่ต้องเกี่ยวกับเพลงลิงก์กับเพลงไหมคะหรือว่ามันทั่วไปได้เลย
ไม่เลยครับ ไม่เลยครับ ก็รายการใหม่ที่จะได้ดูในวันนี้ก็มีทั้งรายการผี รายการที่เราเอาคนอื่นที่ไม่ใช่ศิลปินในค่ายมาเป็นพิธีกรหลักบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อวนเวียนให้ช่องมันหลากหลายมากขึ้น
ความที่คอนเทนต์ในตลาดตอนนี้มันเยอะมากๆเลยอะพัดคิดว่าอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของมาซี่ที่มันจะออกมาตีตลาดเป็นแล้วแข่งกับรายการอื่นๆได้
ครับ จริงๆจริงๆนะวันนี้ครับพัดว่าจุดแข็งของมาซี่เลยคือหนึ่งเรามีศิลปินที่แข็งแรงมากๆ แล้วก็เอามาทำคอนเทนต์อันนี้คือ key หลักที่เราตั้งใจเปิดบริษัทนี้มานะครับแล้วก็ส่วนคอนเทนต์นะครับพัดเชื่อว่าทีมของเราเต็มที่มากๆ แล้วก็พัดอยู่ในออนไลน์มาเอ่อแปดปีเก้าปีแล้ว ก็คิดว่าน่าจะทำให้บริษัทขับเคลื่อนไปได้
อ่าอ่าแล้วในส่วนของมิกเอง
ค่ายเพลงเรา
ค่ายเพลงเรา
ของค่ายหนูก็เมื่อกี้เขาบีบว่าเขาเริ่มมีศิลปินนะ
ศิลปินเบอร์หนึ่ง
ใช่
เมื่อกี้แอบคุยแล้ว
อ่า
ศิลปินในปีนี้ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่นหกพัน คน
มิกมันจะออกยังไงลูก
ออกทุกวันเพื่อให้มันดูใหญ่เพื่อให้มันดูใหญ่มันดูเวอร์
อ่าให้มันดูใหญ่ไปก่อน
ปล่อยเพลงวีละเพลง
ใช่ ใช่เป็นวิละเพลงที่ปล่อยออกมา ก็สำหรับใครที่ติดตาม นะคะ One Love นะคะ ก็ไม่อยากคุยอะไรมาก เพราะว่าเป็นคนที่ลงมือทำแล้วก็ทำออกมาดีมากจริง
เออ
ๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เราเรามั่นใจในตัว
ดูหน้าเอิร์กกันดูหน้าเอิร์ก
เรามั่นใจในตัวศิลปินเบอร์ ศูนย์จุดห้า ของเราคนนี้ขนาดไหน
เออ
มั่นใจ ศูนย์จุดห้า เท่า
ต้องสุดจุดห้าแหละ
เท่า ศูนย์จุดห้า นี่แหละ
แล้วจริงๆจะมีเพลงของเขาไหมเพราะหลายคนก็เรียก
อย่างเออ
จะมีมาอีกไหม
ร้องอยากฟัง
เขามาเตอบอกว่าเขาอยากมีเพลงเต้น
ใช่
อืม
อะไรนะ
เขาอยากมีเพลงเต้นเต้น
มีเพลงเร็ว
อ๋อเพลงเร็ว
เพลงยั่วๆเพราะว่าเห็นบอกอุ้ยแม่แม่มีเพลงเต้นเลิศๆอ่ะอยากมีบ้างเดี๋ยววันนี้จะได้เห็นกับตาว่าเต้นเป็นยังไง
ใช่
อ่า
นะฮะเดี๋ยววันนี้เขาจะเต้นครั้งแรกดูเป็นการขยับเขยื้อนร่างกาย
อ่าใช้คำว่าขยับเขยื้อน
เราจะมาดูกันว่า ใช่เราจะมาดูกันว่าการเคลื่อนตัวของเอิร์กและปลาอานนท์อะไรจะแรงกว่า
เออ
เออเออกดดันไหมเออ
จริงๆเราก็กดดันไหมกดดันไหมกับการที่เขาคาดหวังว่าเราจะต้องเป็นศิลปินเป็นหน้าเป็นตาของค่าย
ก็กดดันเพราะว่าเราก็ทำได้ดีอยู่แล้ว
อ่า
แต่จริงก็ไม่กดดันมากเพราะว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่า
กดดันนะครับพี่บี
ดันเราเพราะว่าเราอยากจะเป็นตัวแม่เบอร์หนึ่งไง
อ๋อเป็น
อ่า
แต่ตอนนี้เราเป็นศูนย์จุดห้า
หน้าเป็นตาเขาเหรอ
อยู่
อ๋อ
อ่า
เราต้องพยายามพัฒนาฝีมือ
อ่า
ร้องสด หรือแม้กระทั่งรับงานอะไรเงี้ย
อ่า
ไป
อ่า
ให้ทางค่าย
ทานข้าวก็รับนะครับ
เออ
ภูมิใจ
อ่ะจริงๆเอออยากจะบอกน้องๆที่จะมาเป็นศิลปินค่ายเราเขาต้องมีความสามารถหรือต้องมี จุดเด่นยังไง
หนูคิดว่าทุกคนที่แบบว่าที่ชอบด้านร้องเพลงอ่ะหนูเชื่อว่าทุกคนมีแบบเสน่ห์ของตัวเองเนาะบางคนอาจจะแบบร้องเก่งพูดเก่งอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองมาแบบออดิชั่นกันเพราะพี่มิกเขาเลือกจากแบบว่าจากความมีเสน่ห์ตรงนั้นจริงๆไม่จำเป็นต้องร้องเพราะมากไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีมากอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ใช่
กว่าจะได้ไอไอเพลงเราของของตัวเราออกมาอันใหม่อะเรามันยากไหมมิกเพราะด้วยความที่ไอ้น้องเอิร์กด้วย
เออ
ค่ะ
ความที่เพลงเราก่อนอันนี้มันดันทำมาตรฐานไว้สูงมากอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
คือยากไหมแม่ แม่เป็นคนทำ
แม่อย่าเบลอแม่แม่ตาลอย
แม่เป็น
ถามเราก่อนเราเป็นคนร้องเรา
แม่ แม่เป็นคนทำ
กำลังนึกอยู่
หล่อนว่ายากไหมเออ
ก็ไม่ยากหรอกแล้วแต่คนชอบ
เอ
อ่าอ่า
อ ถ้าหล่อนชอบง่ายเขาก็ว่าง่าย
เอ
อ่า
อ
อ่าแล้วเออกดดันมาหลายคนคาดหวังว่ากลับมามันจะต้องเหมือนเรื่องกูบี
เวียง
มันต้องขึ้นไปอีก
เออแม่
คือหนูว่าหนูไม่กดดันหนูคิดว่าถ้าเกิดว่าหนูชอบอะยังไงหนูก็ปล่อยเพราะว่าเริ่มจากตัวเราชอบก่อนถ้าเรา
อ่า
happy พี่มี happy ปล่อยมาคนจะชอบไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบเพลงแบบไหนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะดีใจถ้าทุกคนชอบมาก
อ๋อ
อ่า
ๆใช่
โดยเฉพาะผู้ชาย
ใช่
อ่า
ดังนั้นศิลปินเบอร์แรกน่าจะเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
คำตอบคนนี้เหรอ
ไม่เราแอบ เราแอบคุยไว้แล้วบอกว่าถ้าสมมุติเรามีเด็กมาออดิชั่นแล้วคนนี้หล่อมากเรา taste มากอ่ะให้ปัดไปอยู่ค่ายอื่นค่ายเพื่อนบ้าน
เออ
อ่า
เพื่อเวลาจีบกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไปดูกินเด็กในค่าย
ใช่
ไม่ดูจากวัดกินไก่วัดเหรอ
ใช่ไม่กินไก่วัด
อ๋อนี่คือแผนการตลาดใช่ไหม
ใช่
ดูหน้าพีคดิพีคงงเหรอ
เราปัดไปบ้านเพื่อนบ้านก่อน
อ๋อคือพี่
พี่เข้าใจแล้วทำไมพี่จี๊บไม่มาตรงนี้
เอาฝากฝาก
อ่ะสุดท้ายแล้วให้แต่ละฝั่งฝากว่าติดตามอะไรยังไงได้บ้าง
ฝาก ของบริษัท
โอเคอ่ะเธอฝากก่อนไป
รอติดตาม
ทำอะไรอ่ะ
ฝาก
ค่ายเรา
เดี๋ยวเปิดมีออดิชั่นเดี๋ยวมีออ
ติดตามได้
ก็ก็เดี๋ยวมีออดิชั่นก็น้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะเข้ามาโชว์ความสามารถหรืออยากมาเป็นศิลปินในค่ายก็อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็
ดิชั่น รอประกาศ
ปลายปีนี้เห็นเขาว่ากันว่าเดี๋ยวจะมีปล่อยเปิดตัวศิลปินใน
อืม
นะ
ค่าย ถ้าทันนะคะสำหรับ
ต้องทันค่ะ
อันนี้เพิ่งต้นปีเอง
ต้องทันส่วนปาร์ตี้ครับก็ฝากช่องหลักนะครับของทาง Love Is ก็คืออารีสัมพันธ์นะครับแล้วก็ฝากช่องที่เราไปผลิตให้นะครับทั้งสไตเลอร์ทั้งของพี่พีคเองพีสยานะครับแล้วก็ฝากติดตามว่าปีนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมครับ
อ๋อแล้วก็ฝากดู เอ็ม วี เพลงใหม่ด้วยนะคะวันนี้
ใช่
โอ้ วันนี้เขามีโชว์ซิงเกิลใหม่ของเขาด้วยนะ
โอ้ดูดูเออเกทับ
ขายของกันเลย
คะ
บ้านแล้วก็มี
ปากตะกร้าโชว์ที่แรกวันนี้นะคะ
<laughs> จะปล่อยแล้ววันที่ ยี่สิบแปด นี้ค่ะ
ปล่อยจริงนะ
ปล่อยจริงๆแล้วค่ะ ปล่อยปล่อยแล้วค่ะ
แล้วก็วันนี้หนู perform ไทยเก๊กนะคะรอ
ชนะแล้วได้แล้ว
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ